ไปไปถ่ายคนสวยนู่น
เออ
สับปะรดศรีราชา
คนคนไม่สวยไม่เอา
อันนี้ขายยังไงครับ
ห้าโลร้อยจ้า
ห้าโลร้อย
ห้าโลร้อย
สับปะรดศรีราชาจ้า ก็คือว่าหน้านี้จะไม่หวานมาก
สับปะรดศรีราชา
อ๋อฮะ
แต่ก็กินได้
เอาขอ
ต้องเอาลูกลูกเหลืองๆอ่ะ
ขอจำชำครับจำชำ
เอาค่ะ
นู่นอ่ะเดี๋ยว
เอาโอเค เอาลูกเหลืองๆเนาะ
เอา
เออนั่นน่ะ
เอาจำชำพร้อมกินเลย
เอาสักร้อยหนึ่งเนาะ
ได้ครับ จัดเลยครับจัดเลย
โอเค
เนี่ยพี่เอาลูกนั้นน่ะ
ฮะโอ้สวยอยู่แล้วครับไม่เป็นไร
ป้าลูกนั้นน่ะ
<laughs> เอาจำชำหวานๆเลยฮะ
เลยเขาจะเอาไปกินเลยป้า
ได้เลย
เอาไปกินเลยครับ
นั่นน่ะฉ่ำๆนั่นลูกเหลืองๆอ่ะมันยังไม่ฉ่ำเลยตรงไปเออนั่นแหละ
เออ
นี่ไง
ไม่ไม่ลึงเออ
เอา เอาเลือกให้ผมเลยก็ได้ครับ เอาฉ่ำๆพร้อมกินเลย
อยากได้แดงๆจัดให้
เออ เอาหวานๆเลยฮะ
นี่เลยจัดให้เลย อร่อยแน่นอน เพราะถ้าเขียวหน้านี้ไม่โอเค
โอ้
เอาอะไรดีคะ
ขายอะไรครับ
ขายสับปะรดค่ะ
อื้อหือ
ประสวงประสวงไปดูไอ้ดิ๊กหน่อยดิ๊กอยู่ตรงนั้น เดินมาด้านนี้เลยค่ะ ขายสับปะรดค่ะ
อืม
ขายไงครับ
ห้าโลร้อยค่ะ
เอาครึ่งโลครับ
ค่ะ